สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นกพาเข้าป่าเห็ดอีกแล้ว มาดูกันว่าเราจะได้เห็ดอะไรมั่ง ป่าแห้งนิดหน่อยค่ะทุกคน นี่ทุกคนเจอแล้ว โอ้โห เดินมาตั้งไกล เพิ่งจะมาเจอ โอ้ย เก็บค่ะ เก็บค่ะ สวยมากค่ะทุกคน ดอกนี้ขาฝ่อนิดนึงค่ะ ดู แต่นกต้องตัดที่มันฝ่อๆออกค่ะทุกคน ได้อยู่ ได้อยู่ เกาลัดงามๆค่ะทุกคน โอ้ย หมวกหลุดเลย หลุดจนได้หมวก เห็ดดำค่ะทุกคน กำลังขึ้น แต่ขาดน้ำจริงๆ ป่าแห้งมากค่ะ ป่าแห้งมากค่ะทุกคน เห็ดอยากเกิด โอ้ยแดด ไม่รู้ว่าทุกคนมองเห็นหรือเปล่า ดูสิ ดอกเล็กๆกำลังเต็มเลยอะ ดูสิทุกคน ดอกเล็กๆเต็มเลย